ความคิดไอเดียอะไรอย่างงี้มันก็ ตีเป็นมูลค่าค่อนข้างยากเหมือนกัน
หนังสือก็เหมือนครู <chuckles> เราแบบว่าเป็นครูที่แบบว่าเราสามารถพบเมื่อไหร่ก็ได้ แค่เราเปิดอ่านอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ อืม
คุณอัดขาไปแจกลายเซ็นมาเป็นอย่างไรบ้าง
อืม ใช่ครับเราไปแจกมาเมื่อวานนี้นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของงานมหกรรมหนังสือแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ นะคะ ซึ่งทำให้เราอยากพูดถึง
อืม
การสร้างวัฒนธรรมการอ่าน
ใช่
เป็นหัวข้อที่รายการ
<laughs> ที่เราพูดบ่อยมากนะครับ เรื่องนี้
แต่ ไม่มีจบสิ้นคุณอาจ
ใช่ฮะมันพูดได้เรื่อยๆ เพราะมันมีประเด็นหลายประเด็นที่จะให้ขึ้นมาหยิบยกได้พูดกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็วงการเอ่อหนังสือหรือวงการสิ่งพิมพ์เอ่อวงการนักเขียนเองมันก็จะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ
คือตราบใดที่สังคมไทยยังไม่สามารถเป็นสังคมการอ่านได้จริงๆเราก็จะไม่หยุดพูดเรื่องนี้พูดง่ายๆ
อืม ครับ อืม นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเอ่อกรุงเทพเมืองแห่งการอ่านที่จะเกิดขึ้นอีกด้วยนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะคะ ซึ่งมีข่าวนะคะจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ คุณอาจตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมแล้วล่ะ
อืม
ได้พูดถึงสถิตินะคะของการอ่านซึ่ง
อืม อืม อันใหม่ล่าสุดใช่ไหมฮะ
อันใหม่ล่าสุด
ครับ ว่าไงครับ
จาก
เราชื่นใจไหมฮะ
คุณ น่าชื่นใจมากเลยนะคะ
อืม
คุณกุลธรเลิศสุริยกุลเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการพัฒนาหลักสูตร
ครับ
สำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน
ครับ
เผยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ บอกว่าเด็กไทยมีอัตราการอ่านหนังสือลดลง
อ่ะ <laughs> ไหนเมื่อกี้ผมก็อุตส่าห์แบบว่าตั้งความหวังว่า <laughs> น่าจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่
ลดลงนะคะ
ครับ
ในปัจจุบันเด็กไทยอ่านหนังสือเฉลี่ยเพียง สองถึงห้า เล่มต่อปี
ต่อปี
สิบสอง เดือน สามร้อยหกสิบห้า วัน
สองถึงห้าเล่มต่อปีอืม
อ่ะนี่เป็นสถิตินะคะ
ครับ
ถือเป็นอัตราที่ลดลงเรื่อยๆแต่ละปีสถิติถอยหลัง
อืม อืม
เมื่อ ถอยหลังยังไม่พอนะคะ ถอยหลังดูแต่เฉพาะสถิติของตัวเองก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ครับ
แต่เมื่อนำตัวเลขของไทยมาวางเทียบกับสมาชิกของประเทศในอาเซียนค่ะ
ครับอืม
พบว่าการอ่านของคนไทยอยู่ในระดับวิกฤต
อืม
เพราะว่าของไทยอ่านปีละ สองถึงห้า เล่มสิงคโปร์อ่าน
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ เล่ม ต่อปี
ครับ
เรายืนไว้อะไรกันหน่อยไหม
อืม <laughs> เดือนหนึ่งก็แบบว่าเป็นสิบเล่มแล้วนะฮะ
ในขณะที่เวียดนามหกสิบเล่มต่อปี
อืม ครับอืมโอ้เวียดนามแต่เวียดนามนี่ผมเคยไปนะฮะก็นับถือเขาจริงๆว่าร้านหนังสือเขาดีมากแล้วก็มีหนังสือให้เลือกเยอะมากด้วยจำได้
อ่า แต่ก็ต้องมาดูประวัติศาสตร์คุณอาจเพราะว่าเวียดนามเนี่ยต่างจากประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่าเวียดนามเป็นสังคมแห่งตัวหนังสือ
ครับ อืม ครับอืม
มาก่อนทุกประเทศเนื่องจากได้รับอิทธิพลของจีนเพราะฉะนั้นก็จะมีวัฒนธรรมของการมีหอหนังสือ
อืม ใช่ ที่ใช้ตัวจีน ครับอืม
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่เอามาจากจีนโดยเฉพาะแล้วก็มีการสอบจอหัวหนวนจีนในขณะที่ที่อื่นไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ อืม
ก็ต้องพูดได้ว่าเวียดนามเนี่ยมีวัฒนธรรมของการอ่านที่อย่างรากลึกในขณะที่ลาวไทยเขมรที่อื่นใน
การรู้หนังสือ ครับ
Southeast Asia เนี่ยนะคะอยู่กับวัฒนธรรมมุขปาฐะ
อืม อืม
มากกว่าวัฒนธรรมของตัวหนังสือเพราะฉะนั้นการสอบเข้ารับราชการเนี่ยของเวียดนามมันเป็นระบบจีนแต่ของไทยจะเป็นข้าราชการได้ก็ต่อเมื่อ
ใช่ อืม เป็นลูกท่านลูกท่านละท่านละ
พ่อ เป็นลูกข้าราชการลูกขุนนางพ่อเป็นขุนนางลูกก็เป็นขุนนางคุณไม่ต้องไปสอบจอหวนแข่งกับใคร
<laughs> ครับ ครับ อืม อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันอ่ะแต่หลังจากที่ก้าวเข้าสู่โลกสมัยใหม่
ครับ อืม
มีรัฐชาติมีรัฐบาลมีการศึกษามวลชนแล้วนะคะประเทศอย่างประเทศใหม่ๆอย่างสิงคโปร์ก็สามารถสร้างวัฒนธรรมการอ่านที่แข็งแรงขึ้นมาได้แล้วก็กลายเป็นแบบอย่างของการสร้างสังคมแห่งการอ่านที่
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ประเทศไทยก็ไปดูงานครั้งแล้วครั้งเล่า
อืมใช่
เชิญผู้เชี่ยวชาญจากสิงคโปร์เชิญบรรณารักษ์เชิญ curator จากสิงคโปร์
อืม ครับ
มาพูดให้บรรณารักษ์ไทยฟังครั้งแล้วครั้งเล่าถึงระบบการจัดการอ่านการสร้างสังคมการอ่านแต่
อืม อืม เราก็ลืมนะฮะว่ามันเลียนแบบกันไม่ได้สำหรับสิงคโปร์กับไทยด้วยว่ามันมี
ค่ะ
ลักษณะของสังคมซึ่งแตกต่างกันลักษณะของวัฒนธรรมโครงสร้างต่างๆซึ่งต่างกันด้วยนะฮะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างไหมที่จะไม่สร้างสังคมแห่งการอ่าน
ไม่ก็ไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเราไม่สามารถที่จะเลียนแบบเอาของสิงคโปร์มาได้ทั้งหมดเราควรจะต้องมีการพัฒนารูปแบบของเรา
ค่ะ
มันมีข้อสมมุติฐานอันหนึ่งที่ผมสงสัยมานานนะฮะอาจารย์ที่ญี่ปุ่นของผมเป็นคนบอกเองว่าสาเหตุที่คนไทยเนี่ยไม่ชอบซื้อหนังสือไม่ใช่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะฮะไม่ชอบซื้อหนังสือเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเคยชินกับการที่หลวงสมัยที่มีช่วง
ค่ะ
modernize เนี่ย แจกหนังสือฟรี
อืมแต่ว่าแขกไม่แน่ใจว่าคน
อืม
คือชินกับการได้หนังสือฟรีแต่แขกคิดว่าการแจกหนังสือฟรีเนี่ยไม่ได้แจกอย่างทั่วถึงนะคะคุณอาจก็คือมันไม่น่าจะ
ใช่ อืม อืม
แจกกันใหญ่หลวงถึงขนาดสร้างอุปนิสัยกลายเป็นกมลสันดานของคนไทยว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่ซื้อหนังสืออ่าน
ใหญ่โตอืม ครับ อืม อืมครับ
แต่แขกเข้าใจว่ามันมีช่องว่างของการอ่าน
อืม
ที่สัมพันธ์กับชนชั้น
ครับ
นะคะของไทยซึ่งเราไม่สามารถสร้างชนชั้นกลาง
อืม
ที่มีนิสัยรักการอ่านได้อย่าลืมว่า
อืม
เอ่อการใช้เวลาว่างด้วยการอ่านหนังสือเนี่ยมันกำเนิดขึ้นมาพร้อมๆกับการเกิดขึ้นของชนชั้นกลาง
ครับ อืม
ที่ เอ่อมีความหวังที่จะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จหรือพัฒนาศักยภาพของตนเองด้วยการแสวงหาความรู้
สำเร็จ ครับ
หนึ่งในเครื่องมือของการแสวงหาความรู้นอกจากการไปเข้าโรงเรียนนอกจากการพยายามจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว
อืม ก็คือการอ่าน
ก็คือการอ่านแล้วความบันเทิงที่มาจากการอ่านก็เป็นสิ่งที่มาพร้อมกับชนชั้นกระดุมพีหรือว่าชนชั้นกลางนะคะในหลายๆประเทศแต่ดูเหมือนว่าความสนใจในการอ่านหรือความหาความ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
การเสาะหาความบันเทิงจากการอ่าน
ครับ อืม
ของชนชั้นกลางไทยเนี่ย
อืม
มีคือเป็นเป็นหน้าหน้าอัศจรรย์คือถ้าเราจะดูสถิติของคนไปงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ย
ครับ อืมเยอะมากนะ
เราจะเห็นว่าเป็นมหกรรมแห่งการอ่านมหาศาลแต่ในขณะเดียวกันเมื่อมากางแผนที่ประเทศไทยดูทั้งหมดก็กลายเป็นว่าคนที่ไปงานสัปดาห์หนังสือก็ยัง
ครับ ใช่ เป็นกลุ่มเล็กๆครับ
เป็นกลุ่มเล็กๆเป็นชนชั้นกลางกลุ่มเล็กๆอยู่นั่นเอง
อืม อืม
แล้วถ้าหากเรามาดูว่าถ้าคนชอบอ่านหนังสือมากขนาดนั้นมันอาจจะไม่ใช่ความผิดของคนที่ไม่ได้ ไม่ได้ไปซื้อหนังสือหรือไม่ได้อ่านหนังสือในปริมาณที่มากคุณอาจจะต้องถามว่ามันมีอุปสรรค
อืม ใช่ อืม
ของการเข้าถึงการอ่านไหมเช่นการมีห้องสมุด
ใช่ใช่ ระบบอืมการมีห้องสมุดระบบในการหนังสือสาธารณะนะฮะน่าจะใช้คำว่าหนังสือสาธารณะด้วยซ้ำไป
อันเนี้ย ใช่การเข้าถึง
อืม
การยืมหนังสือห้องสมุดที่มีคุณภาพซึ่งเป็นสิ่งที่ในรายการของเราพูดถึง
อืม ครับ พูดหลายครั้ง
บ่อยมาก
อืม
แล้วอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยใครกำลังคิดว่าหรือเป็นเพราะว่า ราคาหนังสือในเมืองไทยค่อนข้างสูง
ใช่ใช่อืม
คุณอาจโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับค่าครองชีพอย่างอื่น
ถูกต้อง ถ้าเทียบกับค่าครองชีพผมถือว่าหนังสือในเมืองไทยแพงมากนะฮะรวมถึงหนังสือแปลเนี่ย
ค่ะ
บางทีฉบับต้นฉบับของภาษาอังกฤษเองเนี่ยถูกกว่าฉบับแปลภาษาไทยด้วยซ้ำไปนะฮะ
นะคะนะคะ <laughs> ดิฉันเนี่ยคือดิฉันอึ้งกับสถิติการอ่านมากแล้วก็รู้สึกเนี่ยมันเป็นวิกฤตจริงๆทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในความคิดเห็นของคนที่อยู่ในวงการหนังสือเขามาให้ความคิดเห็นว่าอุปสรรคของการสร้างสังคมแห่งการอ่านของไทยเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
อึ้ง อืม ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะคิดยังไงมีโลกแบบไซเบอร์เทคโนโลยีเข้ามาก็ทำให้เด็กไทยแบบ หันไปใช้ เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ
มีส่วนจริงอยู่บ้างว่าคนไทยเหมือนอ่านหนังสือน้อยอะแบบเวลาเข้าไปเล่นตามเว็บบอร์ดพันทิปในเน็ตอย่างเงี้ยค่ะไม่คิดจะอ่านทั้งเรื่องให้ครบทั้งเรื่องอ่านแค่นี้หน่อยๆแล้วก็แบบสรุปเนื้อเรื่องเอาเองว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดอย่างนั้นนะคะ
ก็อาจจะจริงมั้งคะเพราะว่าคนไทยแบบติดพวกสื่อเทคโนโลยีอย่างอื่นมากกว่าเล่นคอมอะไรเล่นมือถืออะไรเงี้ยไม่ค่อยอ่านหนังสือเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ถึงอาจจะอ่านแต่อ่านเป็นแบบออนไลน์แทนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าเลยแบบว่าเลยไม่ได้แบบหนังสือมากกว่าเพราะบางคนก็รู้สึกว่า เออซื้อหนังสือแบบเสียตังค์อ่านออนไลน์เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยได้อ่านเหมือนกัน
ผมว่าในปัจจุบันน่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะ เพราะดูดูจากแค่ดูจากคนที่มางานหนังสือตอนนี้ก็ตั้งหลายปีแล้วแหละหลายปีที่ผ่านมานี่ก็คนก็เยอะอย่างนี้ตลอด ซึ่งเรื่องนี้มันก็น่าจะเปลี่ยนไปแล้วแหละนะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ก็ราคาสูงแหละครับ ราคาสูงครับ ราคาสูง แต่ก็ไม่ถึงว่าแพงเกินไป แต่เพียงแต่ว่า คือบางครั้งเนี่ยพอเราซื้อไปแล้ว ความต่อเนื่องในการทำหนังสือหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยต่อเนื่องกัน เพราะเราอ่านเล่มนึงอ่ะเราเอ้ยอยากจะรู้เรื่องนี้ต่ออ่ะไม่มีใครคนคนเขียนต่อแล้ว
บางเล่มก็แพงบางเล่มก็ไม่แพงนะครับก็แล้วแต่ครับถ้ามันดูดีมากไปหน่อยมันก็แพงอยู่อะครับ
ถ้าเทียบกับคุณค่าคิดว่าไม่แพงอะค่ะ
ก็ก็โอเคแล้วนะก็แบบเออก็ ถ้าอยากได้ก็ก็ซื้อ <laughs> อืม
ถ้าอยากได้จริงๆมันก็คุ้มอะครับเพราะว่าซื้อไปเราก็อ่านมันไม่ได้อ่านรอบเดียวอยู่แล้วอะครับ
บางเล่มก็แพงอะไรเงี้ย อย่างพวก เกี่ยวกับตกแต่งภายในอะไรเงี้ย มันก็ <laughs> พันห้าอะไรเงี้ย โอ้ มันก็ไม่พอตังค์ไม่พออะไรเงี้ย
ค่ะ
มาต่อเรื่องนะฮะ
มีความ
หนังสือ
มีความพยายามจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรสถาบัน
สถาบันหนังสือแห่งชาติใช่ครับ
ซึ่งมีความหวังว่าจะช่วยสร้างวัฒนธรรมการอ่านขึ้นมาในสังคมไทย
อืม
แต่ทีนี้มาพูดถึงเรื่องชนชั้นกลางกับการอ่าน
ครับ
เวลาเราเดินเข้าไปในร้านหนังสือคุณอาจลองนึกภาพร้านหนังสือทุกแห่งที่เรารู้จักในเมืองไทย
อืม ใช่
แล้วคุณอาจลองสมมุติตัวเองว่าคุณอาจเป็นคนขับแท็กซี่
อืม
เออเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเป็นเจ้าของร้านข้าวหมูแดงหรือเป็นชาวนา
ครับ อืม
คือโดยตัวเลขแล้วโดยรายได้ทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ใช่ชนชั้นล่างนะคะ
ใช่
เขามีรายได้มากกว่ามนุษย์เงินเดือนในออฟฟิศ
ใช่
แต่คุณอาจลองสมมุติตัวเองเป็นคนขับแท็กซี่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เป็นชาวนา คุณอาจเดินเข้าร้านหนังสือร้านหนึ่งคุณอาจจะซื้อหนังสืออะไรไปอ่าน
เกษตรความรู้ทางการถ้าเป็นชาวนาน่าจะความรู้เกษตรหรือว่าถ้าเกิดเป็นคนขับรถแท็กซี่ก็อาจจะเอ่อนิยายอะไรที่สามารถที่จะผ่อนคลายได้ไหมฮะ
ไม่แน่เสมอไปคือ
ครับ
ปัญหาคำถามของแขกคือกำลังจะบอกว่า คนทำหนังสือเนี่ยเวลาผลิตหนังสือออกมาเนี่ยคุณนึกถึงคนเหล่านี้ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศหรือเปล่า
ยังไม่รู้อืม คุณครับผมรู้สึกเจ็บปวดมากในฐานะว่าผมเคยทำสำนักพิมพ์แล้วก็เป็นคนทำหนังสือมาก่อนใช่
แขกยังไม่เคยเห็นสำนักพิมพ์ที่ไหนที่บอกว่าอยากทำหนังสือมาเพื่อตอบสนองความต้องการของชาวนาเช่นชาวนาอาจจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์การจำนำข้าว
อืม อืม ครับอืม
อาจจะอยากรู้เรื่องการทำพรีเมียมข้าวอาจจะอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของพืชทางการเกษตรของไทย
อืม อืม หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆของการผลิตข้าวของหรือวัฒนธรรมข้าวของประเทศอื่นๆในโลกอย่างนี้ใช่
ใช่ไหมคะหรือว่าคนขับแท็กซี่เขาอาจจะอยากรู้เรื่องพระเครื่องในแง่มุมที่แตกต่างออกไป
อืม
จากการที่เอามาแขวนไว้ในรถเขาเฉยๆหรือเขาอาจจะได้อยากได้ความรู้เกี่ยวกับแขกนึกถึงเออหนังสือของคุณวัดวรยางกูลที่รวบรวมเพลงลูกทุ่งของไพบูลย์บุตรขันแขกก็รู้สึกว่าเออหนังสืออย่างเงี้ย
ครับอืม ครับ อืมครับ น่าสนใจ
คนขับแท็กซี่จำนวนมากอาจจะอยากอ่านแต่ว่าไม่มีโอกาสได้รู้จักหนังสือเล่มนี้คือจินตนาการเกี่ยวกับคนอ่านหนังสือของเราเนี่ยแคบไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ อืมอืม
อันนี้ในแง่มุมของ
อืม
ผู้บริโภคที่สะท้อนไปยังผู้ผลิตคุณอาจ
อืม ผมคิดว่ากับดักของผู้ผลิตอยู่อีกอย่างหนึ่งคือในในอุตสาหกรรมหนังสือของเมืองไทยเนี่ยตกอยู่ในอำนาจของ
ค่ะ
marketing คือของการตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ให้คนที่จุดชี้นำเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้บริโภคที่แท้จริงแต่กลับเป็นนักการตลาดทั้งหลายในการที่จะชี้เป็นชี้ตายของการออกหนังสือแล้วก็รวมถึงว่านักการตลาดทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทยในอุตสาหกรรมหนังสือเนี่ยไม่ใช่นักอ่านที่แท้จริงด้วยซ้ำไป
แล้วนักการตลาดเนี่ยมักจะมักจะทำการตลาดจากตลาดที่มีอยู่แล้วแล้วพยายามจะไปสร้างมูลค่าเพิ่มจากตลาดเก่าๆ
ใช่ อืม อืม
แต่นักการตลาดเมืองไทยอ่ะคุณอาจแขกไม่เคยปฏิเสธการตลาดนะแต่นักการตลาดเมืองไทยไม่เคยคิดถึงการสร้างตลาดใหม่ๆเช่นตลาดคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งคนเหล่านี้มีเงินซื้อหนังสือแน่ๆแต่คุณจะทำหนังสือใดไปขายเขาตลาดชาวไร่ชาวนาชาวสวน
อืม ครับ อืม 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 อืม
แม่ค้าพ่อขายทั่วประเทศที่เขาดูละคร
อืม
คุณจะสามารถไปสร้างตลาดใหม่ๆกับคนเหล่านี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นแขกถึงชื่นชม การทำหนังสือของ เซเว่น อีเลฟเว่น คุณอาจ
อืมใช่
เพราะว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ทำหนังสือเช่นที่เฉพาะขายอ่าที่ขายเฉพาะในเซเว่น
อ๋อ magazine อืม อืม
แล้วก็กำหนดรูปแบบหนังสือกำหนดราคาแล้วก็กำหนดเนื้อหาสำหรับลูกค้าของเซเว่นซึ่งฉีกตลาดออกไปจากรูปแบบการทำแมกกาซีนเดิมๆ
ครับอืม
ในตลาดซึ่งอยู่ได้ด้วยยอดโฆษณา
โฆษณา
แต่นิตยสารพวกนี้กำลังจะอยู่ได้ด้วยยอดขายเพราะคุณไม่ต้องไปทำปกให้หรูหราอลังการจ้างนางแบบค่าตัว
ด้วยยอดขายอืม อืม
สองสาม แสนมาถ่ายชุดว่ายน้ำ
ครับ อืม
แล้วคุณก็สามารถหานักเขียนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียง
อืม ครับ
แต่เป็นนักเขียนที่รู้จริงในเนื้อหาที่คุณต้องการสำหรับแมกกาซีนของคุณ
อืม ใช่ ถูกต้อง
อันนี้เป็นการสร้างการตลาดใหม่ๆที่น่าสนใจ
อืม อืม
แล้วมันอาจจะช่วยตอบคำถามได้ว่ามีได้นั่งบ่นกันอยู่ได้ว่าทำไมไม่มีสังคมแห่งการอ่านทำไมไม่มีวัฒนธรรมแห่งการอ่าน
อืม
แล้วกลับมาดูว่าแล้ว ธุรกิจหนังสือเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นธุรกิจที่รัฐควรจะเข้าไปแทรกแซงไหม
ผมคิดว่าควรจะนะฮะเพราะ
ขนาดรัฐแทรกแซง
การประกันเครื่องข้าวนี่
การจำนำข้าวเขายังเดือดร้อนกันเลยคุณ
ไม่ก็อย่างที่ตอบคำถามที่คุณคำผกาถามถึงว่าเออว่าเออทำไมหนังสือถึงแพงใช่ไหมฮะว่าทีเนี้ยคุณมกุฎเนี่ยฮะได้พูดถึงนะฮะว่าปัญหาสำนักพิมพ์เนี่ยสำนักพิมพ์มักบ่นว่าต้นทุนในการพิมพ์สูงเพราะกระดาษราคาแพงขณะนี้สำนักพิมพ์เล็กๆจะซื้อกระดาษทีต้องเอาเงินสดไปซื้อเป็นรีมในราคาแพงกว่าสำนักพิมพ์ใหญ่ที่ซื้อเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะฮะทางแก้ก็คือควรจะมีสถาบันสักแห่งช่วยเป็นตัวกลางในการรวบรวมความต้องการซื้อกระดาษจากสำนักพิมพ์ต่างๆนะฮะเข้ามาเป็นตัวแทนแล้วก็เพื่อจะให้จะมีอำนาจต่อรองในการซื้อกระดาษมาได้ในราคาถูกแล้วก็แจกไปในยังสำนักพิมพ์เล็กๆสำนักพิมพ์เล็กๆก็สามารถจะพิมพ์หนังสือออกมาได้ในราคาถูก
ค่ะ รัฐเนี่ยจะต้องเข้าไปสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวกับหนังสือที่เป็นขนาดเล็กเช่น
อืม ใช่ ใช่
ร้านหนังสือที่เป็น stand alone ที่ไม่ใช่ร้านของเชนจากสำนักพิมพ์ใหญ่ขณะเดียวกันก็ต้องสนับสนุนสำนักพิมพ์ขนาดเล็ก
ใช่ อืม อืม ใช่
ที่มีเงินทุนหมุนเวียน
อืม
น้อยกว่าสำนักพิมพ์ขนาดใหญ่
น้อย ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งก็คือคุณมกุฎอรดีก็บอกว่าให้ลองเปรียบเทียบดูว่า
อืม
ในโลกหนังสือภาษาไทยอ่ะคุณอาจ
อืม
ยังไม่มีการแปลวรรณกรรมคลาสสิกของโลกออกมาเป็นภาษาไทยได้อย่างครบถ้วนเลยแขกขอถามหน่อยว่ารางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในรอบ
ถูกต้อง อืม
สิบ ปีให้หลัง นับย้อนกลับไปเลยนะคะ
อืม
ปี สองพันสิบสอง นับย้อนถอยหลังไป
อืม
สิบ ปี มีเล่มไหนได้รับการแปลเป็นภาษาไทยบ้าง
มีของ โอ เอ เอ มั้งครับเคซาบุโร่ นอกนั้นที่ผมที่ผมจำได้นะฮะ
แล้วก็ไม่มีอีกเลย
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงคะที่ในโลกแห่งภาษาไทยเราไม่ได้สัมผัสวรรณกรรมโนเบลเลย
อืม
ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการอ่านภาษาอังกฤษ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวเรา
<laughs>
เราได้แต่แบบว่ากรอกตากันไปมา เดี๋ยวมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เรามาพูดถึงวัฒนธรรมการอ่านเมื่อสักครู่ที่คุณคำผกาพูดถึงทำให้ผมนึกถึงอีกอย่างหนึ่งว่าวัฒนธรรมการอ่านชนิดนี้ไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือบุ๊คคลับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เนาะ
ดิฉันพยายามทำอยู่นะ ล้มเหลวตลอดเลย ตัวเองอะล้มก่อนใคร
<laughs> ไมาผมแบบผมสงสัยไงครับว่าสมัยเรียนที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันก็เป็นสิ่งใหม่มากว่าเขาจะเกิดเคนคิวไคการรวบรวมว่าอ่านหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือที่นอกเหนือจากที่อาจารย์สั่งแต่ว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวเนื่องกับที่ทุกคนที่จะต้องเรียนขึ้นมาเนี่ยเกิดบุ๊คคลับหรือจะเป็นนิยายก็ตามที่จะมีบุ๊คคลับต่างๆเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ แล้วเรื่องแขกสนใจที่คุณมกุฎอรดีพูดนะคะ บอกว่าคิดดูว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงขนาดใหญ่มีประชากร สิบ ล้านคน มีห้องสมุดกี่แห่งที่เป็นห้องสมุดจริงๆที่ครบถ้วนสมบูรณ์
ใช่ อืม
แต่ตอนนี้เรามีห้องสมุดที่ดี
อืม
ที่หนึ่ง
ทีเค Park
ที เค Park นะคะ
อืม
ก็ต้องให้เครดิต
อืม
ทีนี้ก็พูดถึงหอสมุดแห่งชาติ
อืม
เรามีหอสมุดแห่งชาติไปทำไมเพราะว่า
อ๋อ ขอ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 แกล้งหลับ
<laughs> เราพูดถึงหอสมุดแห่งชาติไปทำไม
<laughs> อืม
เพราะหอสมุดแห่งชาติเป็นที่ที่ยืมหนังสือออกมาอ่านไม่ได้
อืม
นะคะ ประชา ประเทศที่มีประชากร หกสิบ กว่าล้านคน แต่ไม่มีห้องสมุดที่ยืมออกได้อย่างดีตามระบบของชาติที่เจริญแล้วแม้แต่แห่งเดียว
ผม ผมมีเรื่องเศร้ากว่านั้นนะฮะน่าเศร้าหรืออันนี้คุณมกุฎก็เขียนเหมือนกันน่าเศร้าหรือไม่ที่มีพระราชบัญญัติการพิมพ์พศสองสี่แปดสี่เพียงสองมาตราที่กล่าวถึงหอสมุดแห่งชาติแล้วก็ซึ่งก็ไม่ใช่กฎหมายของหอสมุดแห่งชาตินะฮะบัญญัติว่ามาตราสามสิบสองผู้ให้ผู้โฆษณาส่งหนังสือพิมพ์โดยไม่คิดราคาและค่าส่งไปยังที่ทำการเจ้าพนักงานพิมพ์สามฉบับและหอสมุดแห่งชาติสองฉบับในวันที่ออกโฆษณามาตราที่ห้าสิบเก้าผู้โฆษณาคนใดละเลยไม่ส่งสิ่งพิมพ์ให้แก่หอสมุดแห่งชาติตามมาตรายี่สิบหรือไม่ส่งหนังสือพิมพ์ให้แก่เจ้าพนักงานการพิมพ์หรือหอสมุดแห่งชาติตามมาตราสามสิบสองมีความผิดต้องระวังปรับโทษไม่เกินสิบสองบาทครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เขาเป็นใครเหรอหอสมุดแห่งชาติเนี่ยคุณอ่าน
ไม่แต่ หมายถึงว่าแต่หมายถึงว่าเออผมคิดว่าสำนักพิมพ์ทุกสำนักพิมพ์น่าจะมีการส่งหนังสือเนี่ยนะฮะให้หอสมุดแห่งชาติโดยหน้าที่ที่ต้องทำนะฮะเพื่อที่ให้เก็บรักษาไว้ที่หอสมุดว่าอย่างน้อยเราก็จะมีการที่จะไปเปิดอ้างอิงได้เช่นเดียวกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งแต่ว่าอีกคำถามหนึ่งที่คุณมกุฎอรดีกล่าวไว้และใครก็คิดว่าน่าสนใจอีกอันนี้ให้สัมภาษณ์คุณพรเทพเฮงนะคะบอกว่าเกิดเราส่งเสริมการอ่านเยอะๆแล้วโอ้โหปรากฏว่าเยาวชนของชาติเนี่ยลุกขึ้นมาอ่านหนังสือกันใหญ่เลยคุณอาจ
อืม ครับอืม อืม
เรามีหนังสือให้เขาอ่านพอหรือเปล่า
ใช่ <laughs> ถูกต้อง
หนังสือของเรามี
อืม
มีความหลากหลาย
พอหรือไม่
พอหรือไม่มีคนเขียนหนังสือสำหรับเด็กที่มีคุณภาพอยู่กี่คนในเมืองไทย
อืม อืม ใช่ พูดถึงนักวรรณกรรมนักเขียนวรรณกรรมเยาวชนนี่น้อยมากนะฮะในเมืองไทย
มีคน มีคนแปลวรรณกรรมเยาวชนที่มีคุณภาพอยู่กี่คนในเมืองไทยดิฉันอยากแปลดิฉันเริ่มพูดว่าดิฉันอยากแปลวรรณกรรมเยาวชนแล้วคุณอาจก็อยากเป็นลมตาย
ครับ อืม อืม ใช่ไหมฮะแล้วนี่อีกฮะอาชีพผมด้วยบรรณาธิการต้นฉบับไม่ว่าบรรณาธิการต้นฉบับเขียนและบรรณาธิการต้นฉบับแปลเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ยมีกี่คนแล้วก็ผู้คนเนี่ยสำนึกไหมว่าในการแปลหนังสือหรือการทำหนังสือต้องมีบรรณาธิการต้นฉบับอยู่ด้วย
ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้คุณอาจมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรมันสะท้อนให้เห็นถึงความขาดแคลนไปทุก
บุคลากรทุกอย่าง
อนูในแวดวงการอ่านการเขียน
ยังไม่ถึง ยังไม่รู้ถึงบรรณารักษ์
แล้วคำว่าบรรณรักษ์เนี่ยเปลี่ยนไหม
<laughs> เปลี่ยน
มันฟังดูเป็นเป็นอะไรอะปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะถ้าเปลี่ยนคำว่าบรรณรักษ์ให้เป็นอะไรที่
เออ เหมือนพันธรักษ์นะฮะภาษาไทยทั้ง curator ทั้งบรรณารักษ์นี่เป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้วแบบ
เราก็เสนอให้ราชบัณฑิตไหมคะคิดคำใหม่ให้บรรณรักษ์ให้โก้เก๋มีชีวิตชีวาทันสมัยก็อาจจะปรับอะไรได้
อืมแล้วก็มีความหมายในแง่บวกด้วยนะฮะนอกจากที่จะรักษาหนังสือเท่านั้น
ราคาหนังสือก็แพงบุคลากรก็ขาดแคลนนะคะการผลิตนักเขียนนักแปลที่มีคุณภาพก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียง
อืม ครับ อืม การเข้าถึงถึงหนังสืออีก
นักอ่านที่มีคุณภาพจะสร้างได้อย่างไรเพราะว่าการอ่านไม่ใช่สักแต่ว่าอ่านแล้วทำความเข้าใจอ่านแล้ววิพากษ์วิจารณ์ได้อ่านแล้วตั้งคำถามได้
ครับ อืม อืม อืม
อ่านแล้วเอาไปเล่าต่อได้พร้อมกับแสดงความคิดเห็นได้อย่างมีคุณภาพเราจะสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้อย่างไรเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม อืม
เออก็มาถึงสิ่งที่คุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นบอกว่า
อืม
เราควรจะต้องมีสวัสดิการศิลปะควรเป็นหนึ่งในสวัสดิการเหมือนเรื่องสุขภาพ
อืม
แขกก็คิดว่าเรื่องการอ่านก็เช่นเดียวกันเรื่องหนังสือก็เหมือนกัน
อืม ครับ
ถ้าหากว่ารัฐอยากให้เกิดสังคมแห่งการอ่าน
อืม
สังคมที่คนอ่านแล้วคิดเป็น
ครับ
คิดเป็นไม่พออ่านเป็นไม่พอต้องเขียนเป็นด้วยนะคะก็ต้องเอาการอ่านเนี่ยเข้าไปเป็นอีกหนึ่งในสวัสดิการที่รัฐจะต้องเข้ามาแทรกแซงดูแล
อืม ใช่ อืม อืม
นี่ที่พูดนี่ไม่ได้แปลว่าเป็นเด็กอมมือไม่รู้จักโตเอะอะไรก็ไปขอความช่วยเหลือจากรัฐนะคะแต่แขกก็เริ่มนึกถึงว่าประเทศจีนประเทศอินเดียประเทศเกาหลี
อืม อืม
หนังสือมีราคาถูกมากเพราะว่ารัฐให้การสนับสนุนในหลายช่องทางนะคะรวมทั้งการจะ
ครับ อืม อืม
ซื้อลิขสิทธิ์เพราะว่าค่าลิขสิทธิ์หนังสือเนี่ยแพงมากเพราะฉะนั้นหนังสือที่ขายไม่ดีอ่ะคุณอาจหนังสือที่เป็นหนังสือหนักๆหนังสือวิชาการ
ใช่ ค่าลิขสิทธิ์แพง อืม ครับอืม วิชาการใช่
ไม่มีสำนักพิมพ์ที่ไหนอยากจะลงทุนไปซื้อลิขสิทธิ์เอาหนังสือของ
อืม
เอ่ออย่างสมมุติว่า อุมแบโตเอโกอย่างเงี้ยเกี่ยวกับทฤษฎีภาษาศาสตร์เนี่ยมันจะขายได้สักกี่เล่ม
<laughs> ชอมสกี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นอมชอมสกี้ยัง mass นะ
<laughs>
อย่างเงี้ยมันจะขายได้สักกี่โลกี่เล่มในประเทศไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐก็อาจจะต้องสนับสนุนผ่านสำนักพิมพ์ของมหาวิทยาลัย
อืม อืม ครับ อืม
ที่จะสามารถแปลหนังสือวิชาการเหล่านี้แล้วก็ขาย
ครับ
ในราคาที่ถูกมากๆแล้วนักศึกษาก็สามารถเข้าถึงแต่สวัสดิการแบบนี้มันจะเป็นไปได้ไหมแขกนึกถึงกรณีของบราซิลค่ะ
อืม อืม
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มีนัก การศึกษาคนหนึ่งนะคะชื่อเปาโล นามสกุลอ่านแขกอ่านไม่ออกนะคะอ่านค่อนข้างยากนะคะแต่ชื่อเปาโลพยายามค่ะจะไปสอนชาวนาให้อ่านหนังสือให้ออก
ภาษาอเมริกาใต้อือฮึ ครับอืม
ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยคุณอัดแล้วเขาก็โดนจับ
อืม อืม
แล้วก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ
ความจริงมีหนึ่งโครงการที่น่าสนับสนุนและขอพูดหน่อย <laughs> ได้ครับครับครับ
คุณฟังดิฉันให้จบก่อน <laughs> ดิฉันกำลังจะบอกว่าเหตุที่การอ่านมันไม่เป็นสวัสดิการของรัฐเนี่ยเพราะว่ารัฐไทยกลัวเหมือนที่รัฐบาลบราซิลกลัวหรือเปล่า
อืม อ๋อ
การที่มีใครสักคนไปสอนให้ชาวนาอ่านหนังสือออกและคิดเป็นเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสอนให้คนอ่านหนังสือมากเกินไปคนฉลาดมากเกินไปมันก็เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐและอำนาจอืม
แต่มัน อืมแต่ก็มีหน่วยงานภาคเอกชนหลายๆหน่วยงานนะครับที่จะเคลื่อนไหวในการสนับสนุนการอ่านนะครับอย่างผมขอในฐานะที่เข้าอยู่ในวงการนี้ก็ขอสนับสนุนหน่อยมูลนิธิกระจกเงานะครับเอาตู้เย็นเก่านะครับมาทำเป็นตู้หนังสือนะครับวางไว้ตามวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการริเริ่มของเอกชนที่น่าสนใจ
หรือไม่ก็มีงานปล่อยหนังสือนะครับที่จะเอาหนังสือเนี่ยฮะมาเอ่อ reuse นะครับให้คนอื่นอ่านต่อด้วยนะครับทุกเดือนที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับ
แล้วคุณอาจก็โดนดิฉันดุเอามากๆเลยนะคะวันนี้
ครับ
<laughs> คิดเล่นเห็นต่างต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ